สวัสดีครับ ผมนายปรเมศแก้วเกิดครับ ชื่อเล่นชื่อปอปั้นครับ ตอนนี้อายุ 19 ปีครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มา cast ก็ถ้าการเตรียมตัวผมก็รู้สึกว่าก็เตรียมความมั่นใจมาครับ เพื่อที่จะมา cast ตรงนี้ครับ
ผมชื่อ เพียรวิทย์ชุ่มชาครับ ชื่อเล่นชื่อออโต้ครับ เรียนอยู่ม.6 ครับ แล้วก็มาจากชลบุรีครับ เรียนอยู่ บำรุงราษฎร์บำรุงครับ
อายุเท่าไหร่นะ16
ก็
18
10 เอ้ย17ครับ
แล้วทำไมออโต้ถึงได้อยาก cast ละครคะซีรีส์คะ
ผมก็อยากลองดูครับก็ได้โอกาสทั้งทีก็เอาซะหน่อย
สวัสดีครับผมยูกินะครับกรณพงษ์แสงสีเจริญยศ acting แรปได้ครับเล่นกีตาร์เล่นเบสได้
ไม่มึงไม่ต้องพูดว่ามึงเป็นคนทำกูเห็นมึงทะเลาะกับไอ้พลอยด้วย
เงียบไปเลยนะ
ใจเย็นก่อนเพราะมึงกลับบ้านเนี่ยพลอยทุกวัน
ไปเลยห้องน้ำเหี้ย
ไม่แต่มึงกลับบ้าน
ไปมึงจะเชื่อเหรอวะ
มึงเป็นคนฆ่าเปล่าวะไม่กล้ายอมรับหรอก
อะไรของเขาวะเนี่ย
โอเค อีกทีครับหนึ่งสอง
สวัสดีครับผมชื่อนายอาทินัทแย้มสวน ชื่อเล่นชื่อซีแกมครับ อายุ 15 ปี อยู่โรงเรียน2พิทยาคมครับ จังหวัดแพร่ ประสบการณ์ยังไม่เคย cast งานที่ไหนครับ มีแต่งานโรงเรียนครับ ก่อนที่จะมานะครับ ก็ดู YouTube ครับว่าแบบเวลาเข้าห้อง cast ครับเขาต้องทำยังไงบ้างครับ เพราะว่าแบบไม่เคย cast งานที่ไหนเลยครับ มั่นใจก็เต็มร้อยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อข้าวฟ่างครับ ตอนนี้อยู่ธรรมศาสตร์ปีหนึ่งแล้วครับ ถ้าเกี่ยวกับการแสดงคือไม่มีเลยครับ โฆษณาอะไรก็ไม่เคยเล่น เอาจริง ๆ ก็คือไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ มาแบบเจออะไรก็เจอเลยครับ อยากลองท้าทายตัวเอง อยากลองทำในสิ่งที่แบบตัวเองไม่เคยทำครับผม เนื่องจากเป็นครั้งแรกก็ไม่มั่นใจดีกว่าครับ แต่ว่าก็ต้องทำให้มั่นใจครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เสยผมแล้วเป็นเด็กเซอร์ๆรู้ไหมเนี่ย
ผมชื่อบอลธีรพัฒน์กรุงเทพครับ อายุ 18 ปี สูง 175 หนัก 63 ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
คณะอะไรลูก
นิเทศศาสตร์การแสดง
ว้าว
แล้วมึงเป็นแฟนพลอยอ่ะ แล้วพลอยไปไหนอ่ะ มึงเป็นแฟนเขามึงก็รู้
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เหี้ยอะไรวะ พวกมึงทำเหี้ยอะไรมึงก็รับภาพมึงก็รับสารภาพกันวะ
สวัสดีครับ ชื่อพัดพงษ์ลาปิงครับ ชื่อเล่นชื่อว่าสไปครับ เคยเป็น extra ในซีรีส์เรื่องคาดครับผม แล้วก็ถ้าการแสดงจริงๆ ก็เคยแสดงละครเวทีด้วยครับ
อยู่ด้วยกันบ่อยแล้วไง อยู่ด้วยกันบ่อยก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องฆ่ากันปะ
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับ มาแบบว่าสนุกสนุกแบบแล้วก็แบบไม่ค่อยสบายด้วย จริงๆก็มั่นใจ100%ครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเสียงเท่าไหร่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนั้นพลอย บอกผมแค่ว่าอยากเจอให้ไปหาหน่อยที่ดาดฟ้า
สวัสดีครับ ผมฟุกพิสิทธิ์นิมิตสมานจิตครับผม อายุ 21 ปี ส่วนสูง 180 น้ำหนัก 65 ครับ ผลงานที่ผ่านมาของผมนะครับ ก็พี่นาคสองของผมรับบทเป็นเนนกูดครับ F4 ครับรับบทเป็นโป้ครับ เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวรับบทเป็นอั๋นครับ ซีรีส์วายครับ เพื่อนพ่อเด็กซีรีส์รับบทเป็นหมูแดงครับผม แล้วก็เดนแบบสมาร์ทบอย 2018 ครับ เตรียมตัวโดยการนอนให้ไวครับ เข้านอนก่อนเที่ยงคืนครับ แล้วก็รีบตื่นเช้ามาเตรียมตัวครับทำตัวเองให้แบบสมองโล่งพร้อมที่จะรับกับสิ่งใหม่ข้างในห้องครับ
พวกมึงดูเอานะ มึงดูดิ คนที่แม่งมีพิรุธสุดเป็นใครอ่ะ กูอยากหาคนยืนยันได้เหมือนกัน แต่มันไม่มีใครมันมีแค่กูสองคนอยู่ในห้องนั้นไง ถามหน่อยแล้วมึงอยู่ไหนแล้วที่พลอยตายมึงอยู่ไหน
มั่นใจก็มั่นใจครับ แต่ว่า ยังไม่มั่นใจ 100%เพราะว่าเผื่อใจไว้ครับกลัวแบบเสียใจครับ แต่ว่าพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ไม่ได้กล่าวหาพวกมึงเลยแต่
เนี่ยมึง
กล่าวหาก็
หยุด
เฮ้ยเชี่ยใครทำก็รับสักทีดิวะ ทำไมต้องให้พวกกูมาลำบากด้วยอ่ะ
กูเจอมันตอนเช้า กูคุยกับมันมากูมองเห็นผีด้วย
หลักฐานว่ากูเป็นคนทำ